Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติของไฮโซหนุ่มนักอนุรักษ์ทายาทสิงห์รุ่นที่สี่ตระกูลภิรมย์ภักดีอย่างทรายสก๊อตมนุษย์เงือกหนุ่มนักอนุรักษ์ที่เพิ่งถูกถอนพ้นตำแหน่งเจ้าหน้าที่อุทยานจนกลายเป็นกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียล ทรายศิรณัฐ สก๊อต อดีตที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เข้ากลายเป็นที่สนใจบนโลกโซเชียล หลังเผยคลิปเหตุการณ์ปะทะคารมกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมเหยียดผิว โดยทรายระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนเรือที่นักท่องเที่ยวลำหนึ่งเครื่องเสีย และชายชาวต่างชาติกล่าวคำว่าหนีห่าวต่อหน้าเขาอย่างหยาบคาย เขาจึงตักเตือน แต่ฝ่ายนั้นกลับไม่สำนึก จึงสั่งให้เรือกลับฝั่งเพื่อพูดคุยและอธิบายว่าการเหยียดคนไทยและชาวเอเชียเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ทรายเขียนในโพสต์ว่าตั้งใจเผยแพร่คลิปเพื่อส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ไทยและย้ำว่าแม้เขาจะมาเที่ยวประเทศเราแต่ไม่ได้หมายความว่าเขามีสิทธิ์เหยียดคนไทย
But I might take this chance to also remind you to be a bit more respectful. Don't be racist.
I'm not.
But right,
I'm not. I re- don't
right. I heard,
don't say that I'm a
I heard, I heard you say ni hao. Okay, we're not Chinese. We're Thai.
Okay.
So try that again, and I will have you deported.
Really?
Yes.
I'm sorry. What?
You said ni hao.
Sorry?
You said ni hao. Your attitude and disrespect towards me as a national park ranger today is ended. So after this, you're gonna have to go back.
No, you don't.
และก่อนหน้านี้ทรายสก๊อตยังได้โพสต์ข้อความหลังยุติบทบาทการเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานพร้อมข้อความว่าผมเลือกที่เสียสละงานที่ผมรักกับตำแหน่งของผมเพื่อโอกาสที่จะสะท้อนเรื่องจริงของปัญหาทะเลทางภาคใต้เหนือกว่าตำแหน่งผมคือความรักที่ผมมีต่อทะเลขอบคุณสำหรับทุกประสบการณ์และผมเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เสมอผมเดินต่อครับพร้อมแนบภาพแชทไลน์ที่ส่งอธิบดีพร้อมบอกว่าไม่ได้รู้สึกไม่ดีถ้าอธิบดีจะถอนตนเองออกจากตำแหน่งและไม่อยากให้อึดอัดพร้อมขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมาวันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติของทรายสก๊อตกันค่ะ ทรายศิรณัฐ สก๊อตเป็นลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์อายุ ยี่สิบแปด ปีทายาทรุ่นที่สี่ของสิงห์คอร์ปอเรชั่นเป็นลูกชายของคุณจิรานุช ภิรมย์ภักดีกับอดีตสามีชาวสก๊อตมีพี่ชายอยู่หนึ่งคนคือคุณพายสุนิตสก๊อตที่เป็นแฟนหนุ่มของนักแสดงสาวมายลภัสลันจิรเวชสุนทรกุลนั่นเอง มีศักดิ์เป็นหลานตาของคุณจำนงภิรมย์ภักดี ประธานบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ในวัยเด็กทรายยังสนิทกับคุณตา เพราะคุณตาเป็นคนเลี้ยงทราย สอนทรายดีมาก คุณตาไม่เคยดูถูกใคร ไม่เคยพูดจาไม่ดีกับใคร และคุณตาของทรายก็มักจะสอนทรายว่า ทุกๆคนมีความเท่าเทียมกัน เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเปรียบใคร ทรายจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีด้านแอนิเมชันจาก California Institute of the Arts ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนจะได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทรายมีจุดเริ่มต้นของการเลือกมาปกป้องรักษาดูแลท้องทะเลไทยจากคนรอบข้าง โดยทรายเล่าว่าด้วยความเอาใจใส่ ความเข้าใจ และความรักที่ทรายได้รับจากคุณตาและคนรอบข้าง ทำให้ทรายอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆ แบบไม่มีขอบเขตมากำหนด ไม่ว่าเป็นคนจากที่ไหน หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ตาม ซึ่งคนรอบตัวทรายที่เลี้ยงทรายมาจากภายนอกคนเขาอาจจะมองว่าเป็นคนรถแม่บ้าน แต่จริงๆทรายเรียกเขาเป็นป้า เป็นน้า เป็นลุง เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ให้ความอบอุ่นกับทรายในชีวิต อาหารทุกมื้อทรายก็ทานกับเขา เขาจะคอยดูแลทราย เห็นอกเห็นใจทราย น้ำใจที่ทรายได้จากคนรอบข้าง ส่วนมากมาจากคนที่ไม่ได้มีอะไรเลยด้วยซ้ำ ทรายสนิทกับครูสอนภาษาไทยคนหนึ่ง เขาสอนภาษาไทยทรายมาตั้งแต่เด็ก เขาไม่ได้มีเงินมากมาย แต่เขาให้ความอบอุ่น ให้ความรู้ที่ทรายยังถือมาถึงตอนโตเลย ทรายรักเขาเหมือนแม่ และทรายก็รักทุกคนที่ช่วยเหลือทรายเหมือนครอบครัว ทรายคิดว่าถ้าทรายไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่รวย มีคนรอบข้างแบบนี้ทรายคงไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เพราะทรายเห็นว่าครอบครัวทรายมีโอกาสเยอะขนาดไหน เรามีทุกอย่างเกินพอ แต่พอเราไปเห็นคนที่ทรายรัก เขาดิ้นรน มันทำให้ทรายสังเกตว่าสิ่งที่ทรายรักมันมีความไม่เท่าเทียม แล้วทรายสัมผัสได้ตั้งแต่เด็กว่าความไม่เท่าเทียมนี้มันทำให้คนอื่นเจ็บปวดขนาดไหน การที่คนพวกนี้มาเป็นครอบครัวทรายตั้งแต่เด็ก มันทำให้ทรายคอยนึกถึงคนอื่นที่อยู่ในประเทศนี้ตลอด คนที่ทรายช่วย ส่วนมากจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัด หรือคนที่อยู่ในพื้นที่ นอกจากเรื่องนี้ที่สะท้อนความไม่เท่าเทียมกันในสังคม ซึ่งมันเป็นปมและสร้างความเจ็บปวดให้กับคนหมู่มาก อีกคนหนึ่งที่สอนให้ทรายลุกขึ้นมาสู้ เพื่อความเท่าเทียมของสิ่งมีชีวิตทุกแบบ นั่นก็คือคุณตาจำนงภิรมย์ภักดี ทรายเล่าเสริมว่าคุณตาเป็นคนเลี้ยงทราย เขาสอนทรายดีมาก คุณตาไม่เคยดูถูกใครเลย ไม่เคยพูดจาไม่ดีกับใครเลย คุณตามักจะสอนว่าทุกๆคนมีความเท่าเทียมกัน เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเปรียบใคร โดยเฉพาะคนที่ทำงานให้เรา ยิ่งเขาเป็นคนที่ดูแลเรา เรายิ่งต้องใส่ใจและดูแลเขากลับเช่นเดียวกันดังนั้นทรายจึงค่อนข้างคุ้นเคยกับคนที่คอยดูแลทราย ความจริงคือว่าเพราะคุณตามีมุมมองแบบนั้น เขาไม่เคยทำให้ทรายรู้สึกว่าการที่ทรายนั่งกินข้าวและกอดทุกคนมันผิดหรือแปลก เขา support เขาเป็นคนเดียวที่มองเห็นนิสัยทรายแบบนี้ มันเป็นประสบการณ์ตอนที่ทรายเด็กๆที่เราขับรถผ่านใต้ทางด่วนคนที่มาล้างกระจกคุณตาก็จะให้เงินตลอดเขาเป็นตัวอย่างสำหรับทรายว่าคนที่มีทุกอย่างเขาสามารถทำอะไรได้บ้างที่จะช่วยเหลือคนอื่นทรายว่ามันเป็นบทเรียนที่ดีในชีวิตทรายที่ทรายกำลังโตขึ้นว่าทั้งสองด้านของโลกทุกคนมาอยู่ด้วยกันเพราะเราสมควรรักกันมันทำให้ทุกอย่างเท่าเทียมได้คือผมคิดว่ารากฐานตรงนั้นมันเป็นรากฐานที่ผมสามารถมองชีวิตอื่นๆได้ ตอนช่วงวัยรุ่นเป็นจังหวะเวลาชีวิตที่ทรายออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองศึกษาเพิ่มเติมความรู้และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเผชิญเรื่องราวแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยลำแข้งของตัวเองซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ทรายตัดสินใจว่าจะหันมาดูแลท้องทะเลไทยส่วนหนึ่งเป็นเพราะความชื่นชอบความรักในทะเลไทยมาตั้งแต่เด็กๆและอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะทรายใกล้ชิดกับน้ำตั้งแต่เกิดเพราะที่บ้านเองก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำ มนุษย์เงือกไทยภารกิจรักทะเล ทรายสก๊อตเริ่มสนใจการอนุรักษ์ทะเลตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีและก่อตั้งโครงการ See You Strong ด้วยทุนของตัวเองโดยชวนชุมชนเก็บขยะจากชายหาดต่างๆทั่วภาคใต้ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาได้พิสูจน์ความรักที่มีต่อท้องทะเลโดยการว่ายน้ำเดี่ยวไปกลับข้ามทะเลจากหาดอ่าวนางไปเกาะปอดะคนเดียวด้วยตัวเปล่ารวมระยะทางเกือบ สามสิบ กิโลเมตรใช้เวลา หก ชั่วโมงจนหลายคนเรียกเขาว่าอควาแมนเมืองไทยเจ้าตัวระบุว่าใน หก ชั่วโมงได้ว่ายน้ำข้ามทะเลจากหาดอ่าวนางไปยังเกาะปอดะและตัดสินใจว่ายข้ามทะเลกลับมาหาดอ่าวนางได้ทำตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ให้ตัวเองไม่แน่นอนว่าระยะทางเท่าไหร่แต่รู้ว่าโอเวอร์ สิบห้า กิโลเมตรสำหรับระยะทางที่ไม่นับกระแสโอ้ my god หลังจากว่ายน้ำแล้วกระแสแรงเพราะเราเจอกระแสน้ำขึ้นน้ำลงทั้งสองทางกัปตันเรือที่เป็นคนในพื้นที่บอกว่าไปกลับเกือบ สามสิบ กิโลเมตรเราไม่กังวลเรื่องระยะรู้ว่าแค่อยากว่ายไปเกาะ นอกจากนี้ทรายยังใช้ความรู้การเรียนแอนิเมชันมาใช้สร้างหนังสั้น Merman เป็นเรื่องราวของมนุษย์เงือกซึ่งก็คือทรายนั่นเองมาถ่ายทอดความงดงามของทะเลใต้และพูดถึงปัญหาขยะใต้ท้องทะเลพร้อมรณรงค์กระตุ้นให้คนไทยตระหนักถึงทรัพยากรมากขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรายสก๊อตสร้างสถิติอายุน้อยที่สุดในเอเชียว่ายน้ำตัวเปล่าข้ามจังหวัด ห้าสิบ กิโลเมตรใน สอง วัน ซึ่งเป็นการข้าม สาม จังหวัดฝั่งทะเลอันดามันภาคใต้ของประเทศไทยได้แก่จังหวัดกระบี่ พังงา และภูเก็ตในระยะเวลาเพียง สอง วัน สร้างสถิติใหม่คนอายุน้อยที่สุดคนแรกในเอเชียภายใต้โครงการ See You Strong ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สื่อต่างประเทศที่สกอตแลนด์ได้นำเสนอข่าวเมื่อทรายเข้าไปช่วยนักท่องเที่ยวที่จมน้ำโดยในข่าวบอกว่าฮีโร่ไทยที่เป็นนักว่ายน้ำนักอนุรักษ์ด้วยได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจมน้ำนักท่องเที่ยวอยู่ห่างจากฝั่งมากแต่เขาก็ดึงนักท่องเที่ยวกลับมาได้จนปลอดภัย เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ด้วยความรักทะเลและหัวใจอนุรักษ์ที่เปี่ยมล้น ทรายจึงได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ส่วนนี้คือโปสเตอร์ที่ทรายได้ทำให้ผู้ประกอบการ ทัวร์ ไกด์ โรงแรม นำไปติดตั้ง ใช้เพื่อช่วยในการสื่อสาร ที่ผ่านมาทรายสก๊อตเป็นกระบอกเสียงคอยสะท้อนปัญหาของทะเลไทยมาโดยตลอด ทั้งในโซเชียลและลงพื้นที่ในฐานะเจ้าหน้าที่อุทยาน ช่วยสื่อสารให้นักท่องเที่ยวปฏิบัติตามกฎเพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเลของไทย นอกจากนี้ยังเคยออกมาพูดเรื่องเงินเดือนของเจ้าหน้าที่และลูกจ้างชั่วคราวของอุทยานที่มีค่าตอบแทนต่ำและไม่มีประกันชีวิตทั้งทั้งที่ทำงานเสี่ยงอันตรายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นขยะ เศษอวน จากการลักลอบการทำประมงที่อุทยานแห่งชาติเกาะพีพี ทรายและเจ้าหน้าที่ก็ตามไปเก็บมา ทรายได้ระบุว่าทรายและทีมเจ้าหน้าที่อุทยานได้แวะไปสำรวจขยะและแนวปะการังที่เกาะพีพี จุดที่เราไปไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเลย พวกเราต้องแบ่งทีมเพื่อว่ายไปดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ทางทีมดำน้ำและทรายเก็บขยะได้เยอะมาก ทีมอุทยานสกูบา ส่วนทรายว่ายและฟรีไดฟ์เพื่อได้เก็บพื้นที่กว้าง เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ทรายกับเจ้าหน้าที่อุทยานหมู่เกาะอ่างทอง พากันว่ายน้ำสำรวจแนวปะการังที่กำลังฟอกขาว และเจอขยะที่พายุมรสุมได้พัดมาตรงแนวปะการัง เกาะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนผนวก เพราะทรัพยากรล้ำค่าและมีปัจจัยรบกวนเยอะ นอกจากนี้ทรายยังมีโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ทะเลและปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆ โดยอธิบายไว้ว่า วันนี้แวะมาบรรยายให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ทะเลและปลูกจิตสำนึกของนักอนุรักษ์รุ่นน้องๆ แต่จริงๆแล้วน้องๆเขาฉลาดและมีความเข้าใจเรื่องราวทะเลและสามารถทบทวนเรื่องถูกและผิดได้ดีมาก ความมั่นใจและจิตสำนึกชัดเจนมาก เมื่อครั้งน้ำท่วมที่หนองคาย ทรายและทีมกู้ภัยก็ได้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านและบุคลากรทางการแพทย์ โดยอธิบายไว้ว่า พายเรือทั้งวัน สิบแปด กิโลเมตร ภารกิจเสร็จเมื่อเย็นนี้ วันนี้พายเรือพาพี่ๆหมอและพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปดูแลอุปกรณ์และของใช้สำคัญ และช่วงบ่ายๆ ทรายและทีมกู้ภัย เรือยาง บวกทรายพายคายักได้ช่วยส่งพี่ๆหมอพยาบาลพากลับบ้านครับและทรายยังระบุอีกว่าคนเราจะมีร่างกายที่แข็งแรงเพราะจริงๆเรารักที่จะช่วยคนอื่นขอบคุณป้าป้าและเพื่อนที่บริจาคเงินเมื่อวานนี้ทรายและทีมกู้ภัยได้ซื้อแพมเพิร์สสำหรับผู้ใหญ่ติดเตียงน้ำดื่มน้ำใช้กระดาษทิชชู่ห้องน้ำที่ดับกลิ่นส้วมสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่ผู้ประสบภัยจะได้รับอาหารเป็นข้าวกล่องตามสถานการณ์แต่ทรายเชื่อว่าในช่วงคนเราเครียดเราต้องการรอยยิ้มและความสนุกเพื่อให้เราเดินหน้าต่อทรายและทีมเลยได้ซื้อมิสเตอร์โดนัทและพิซซ่าคอมพานี ยี่สิบ กล่องไปแจกทุกคนในโซนน้ำท่วมครับ ด้วยความที่เป็นคนมีจิตสำนึกเมื่อทรายได้ไปยังสถานที่ต่างๆมีนักท่องเที่ยวทิ้งขยะไว้เขาก็ได้เก็บขยะเหล่านั้นไปทิ้งด้วยทั้งๆที่ไม่ใช่ขยะของตัวเองด้วยซ้ำโดยทรายบอกว่าไม่ใช่ขยะของผมแต่มันคือประเทศของเรา ทรายสก๊อตอดีตที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังได้ออกมาเปิดเผยถึงค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานตามอุทยานแห่งชาติทางทะเลว่าเจ้าหน้าที่ตามหน้างานบนเกาะเป็นเจ้าหน้าที่ชั่วคราวได้เงินเดือนขั้นต่ำบางทีก็น้อยกว่าขั้นต่ำบางคนได้รับเงินเดือนไม่ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ทรายสก๊อตยังได้เล่าเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่บางคนต้องดำน้ำหรือซ่อมทุ่นได้รับเงินเดือนแค่ แปดพัน บาทและไม่มีประกันภัยที่คุ้มครองชีวิตที่รวมถึงกิจกรรมดำน้ำด้วยซึ่งที่เดียวที่มีประกันชีวิตคือที่อุทยานซิมิรันเพราะตนเคยไปขอมาให้และอดีตหัวหน้าอุทยานยินยอมทำแต่ที่อื่นไม่มีในทางกลับกันเจ้าหน้าที่ชั่วคราวกลับไม่ได้อะไรเลยนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งในช่วงที่ทรายช่วยงานเป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานและยินดีที่จะทำโดยไม่รับเงินเดือนเพราะในใจตนอึดอัดถ้าตนได้แต่เจ้าหน้าที่หน้างานยังไม่ได้ค่าตอบแทนที่คู่ควร เรียกว่าทรายเป็นหนุ่มไฮโซที่ใช้ชีวิตติดดินมากออกมาทำหลายๆอย่างเพื่อสังคมส่วนหนึ่งนั่นก็เพราะว่าได้รับการเลี้ยงดูสั่งสอนตั้งแต่เด็กๆมาจากคุณตารวมถึงแม่บ้านคนขับรถที่เขาเรียกว่าป้านาลุงด้วยท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ในครั้ง ต่อไป แอด มินจะชวนไปเปิดประวัติของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด
Never sleep, never stop.
Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be.